ไม่มีเท่าไหร่สามสิบบาทก็ได้สามสิบบาทได้ไหมล่ะ
สวัสดีครับพบกับโครงการพาคนรักกลับบ้านนะครับ วันนี้นะครับเราได้มี การร้องขอนะครับ จากญาติผู้เสียชีวิตนะครับ ให้ไปรับผู้เสียชีวิตที่ จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ โรงพยาบาลพุทธโสธรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะนำกลับมาที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนะครับ ในเบื้องต้นนั้นทางทีมงานนะครับ ได้ดำเนินการนำโลงศพบริจาคนะครับ จากแฟนเพจทุกท่านนะครับ ที่ได้ร่วมบริจาคกันเข้ามานะเพื่อที่จะไปบรรจุร่างผู้เสียชีวิตนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปเจอกันอีกทีที่โรงพยาบาลนะครับ ผมโอเคครับ
เงียบไปไหนวะ เงียบเลย ฮะ ไม่มีประโยชน์จริงๆ ตั้งคนสิบคนก็เห็นเป็นเป็นอย่าง
อานพ เอาไปแต่งหนึ่งมั่ง นกเอาไปแต่งหนึ่งมั่ง โอ้โห
อาจารย์ผมไม่ได้ จริงอาจารย์ผม
โอ้นี่
หล่อหล่อหล่อ อาจารย์ผมเหมือนกัน อาจารย์ก็เรียกตา